เดี๋ยววันนี้ผมจะพาผู้ชม ไปรับชมกันว่าวันนี้ ผม จะได้หน่อไม้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเอ่อ บรรยากาศของกองร้อง ที่บ้านผมนะครับ เนี่ย เห็นหัวขาวๆนั่นไหมครับ
ลองเลยเนี่ย
นั่นคือคุณยายบุญธรรมผมนะฮะ เออยายรอก่อนดิโหคนดูเขากำลังดูยายกันเต็มเลยเนี่ย
เออ
เออ ตอนนี้เป็นคนดังแล้ว
ไปจริงๆยังหนอ
ตอนนี้เราก็มากับ เอ่อลูกน้องแล้วนะครับดำมานี่ โอ้โอ้โอ้ เร็วๆวิ่งมานี่ นะฮะ
เจ๊หนอ
ก็ ตอนนี้คุณยาย เจอหน่อแล้วนะครับ มีเหรอ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เอานะครับตอนนี้คุณยายเราตื่นเต้นมาก
โอ้สลังเลย
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วมีเยอะเปล่า
โอ้สลังเลยเต็มเลย
ฮะ อะไรนะ
นี่เนาะเลยเต็ม
ไหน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 โอ้
โอ้เต็มเลย
หน่อตอนนี้ขึ้นเต็มเลยนะครับเห็นไหมยายชี้เขาดูหน่อยอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้เต็มเต็ม
นี่นะนี่นะ
มามาอย่ามา
โอ้โห ตรงนี้อีกนะครับตรงนี้อีกสองหน่อ
เนี่ยกลางเต็มเลยเนี่ย
มีเยอะ อะไรยายไหนชี้เขาดูหน่อย
เนี่ยเต็มมือ
โอ้โหเป็นไง
มาเต็มเลยเต็มเงาโอ้โหอวบเลย
โอ้โหเอ้ยโอ้โหหน่อเลยหน่อใหญ่ตรงนี้หน่อใหญ่
เนี่ยมึงก็เสียมไง
นี่กระเทียม
กูบอกโอ้โหอันไงก็เมา
เนี่ยเดนโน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 นี่ให้เดนโนคูณให้
บอกเสียมมันมันมันคุบมันใช่ไหมไอ้ยาอันน้อยไม่เอามา
อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะทำการขุดหน่อไม้นะครับ
คุบแล้วจะร้อง
เฉพาะ ตรงนี้กอเดียวนะมีหน่อไม้กี่อันยาย
เออ
มีหน่อไม้อยู่เป็นสิบอันเลยนะครับเฉพาะกอเดียวปะเราจะไปเริ่มขุดกันเลย
บอกเออมึงเลย
เดี๋ยวผมจะเป็นคนขุดนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเสียมก่อน
เต็มเลยโอ้โห
เดี๋ยวระวังขานะ
คุบมาที่เราไหนเลย
เอาไปนะ
ดูหน่อย
เดี๋ยวนะขากล้องให้
เอาแล้วหมกกล้องเลย
นี่นะครับนี่ก็คือหน่อไม้นะมีหน่อขนาดนี้นะครับเป็นจำนวน
เต็ม
หลายสิบหัวตอนนี้อย่าทำลุกลี้ลุกลนยายบอกว่าอยากได้มาก
อะไรเข้า
ไม่ตายแล้ว เออ นี่นะนี่ก็เป็นหน่ออันที่สอง หน่อใหญ่เลยนะยาย หน่อใหญ่นะหน่อใหญ่นี่นะ
เออชักมันตกหน่อยโอ้เอาเก็บไปเบอร์
ตรงนี้เหรอ นี่นะครับ
ข้างเต็มเลย
อีกหน่อนึงยายโชว์กล้องหน่อยจับโชว์กล้องหน่อย
เออ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยจับโชว์กล้อง
โจอย่างเงี้ยมึงอะ เอาเลยอย่างเงี้ย
เอาตรงไหนอีก หน่อใหญ่เนี่ยนะ หน่อใหญ่นี่เอาได้ป่ะไม่รู้เนี่ย
จับไปปลายหน่อยเกมนั่นน่ะเออน่ะโง่
เต็มเลยยาย
ไปมันโง่อะ ระวังลูกตา ตาม
อะไรนะยายเราจะต้องทำไงก่อนนะ
เขารู้มือเกมบอกเทบนบนบนที่ว่าให้มึงถามบ้าน
เราต้องไปเทบนบ้านเหรอหรือว่าอะไร
บนเนี้ย
อ๋อบนตะลิงก่อนใช่ไหม โอ้ตอนนี้ได้เยอะไหม โอ้เหนื่อยมากเลยนะยายดูข้างในที่เปิดให้เขาดูหน่อย
ขายใหญ่ๆแล้วไอ้เกมต้องกลัวมันเนี้ย
เปิด โอ้นี่คือหลายหน่อนะครับนับไม่ไหวนี่แค่เฉพาะ กอนี้กอเดียวนะครับ
ไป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 วางก่อน
ไปยาย วันนี้เรารวยแน่ถูกป่ะ
บอกไปร้านเนี่ย
<laughs> เอาละครับเราจะตัดภาพไปก่อนนะ
ไป
อ่ะ นี่นะครับเราก็ได้เอามาเทกองนี้ก่อน ยังไม่อยากเอาไปไว้บนบ้านเพราะว่า คนเขาจองซื้อกันเยอะนะครับกำลังซื้อที่นี่เยอะมากแต่เรามาดูชุดแรกได้เท่าไหร่ อ่านี่คือหน่อชุดแรกนะครับ เฉพาะกอเดียวนะหลายโลแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูกอถัดไปนะครับใช่ไหมดำ ใช่ไหม นี่ฮะนี่ก็คือคุณยายเขากำลัง เคลียร์ทางให้เหรอผมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ทางลุกมาก ค่อยๆเดินนะยาย เราจะไปดูกอนี้กันว่า เออเราจะได้ เออ หน่อไม้หรือเปล่า นี่ก็ลำบากมากนะครับตัวผมใหญ่นะแล้วก็ต้องมา
งอ
ลอดชงลอดช่อง พวกนี้นี่เหนื่อยมากเลย
เนี่ยเนี่ย
กอนี้ก็คือเจอหนึ่งหนอ สองสาม สี่ ห้าเต็มเลยนะครับ นี่เป็นแค่คร่าวๆนะ ตอนนี้ยายเขาก็กำลังเคลียร์หน่อบินอยู่นะครับ อ่ะนี่นะ มาแล้ว กิโลนะยาย เดี๋ยววางกองไว้ก่อนวางกองไว้ก่อนเดี๋ยวที่เหลือหนูจัดการให้ ไปนี่นะครับ เราทำการ ขุดกอที่สองนะ
โอ้เข้าไปได้เกมเนี่ย คนเข้าไปได้เกมเนี่ย เนี่ยก่อน ขวานออกก่อนเช่ตามมา
อันนี้ก็คือหน่อไม้ สองกองที่เราหามานะเดี๋ยวจะไปหาอีก กอหนึ่ง นะจะไปกอตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปชมกันไป มันรกมากทุกท่านลองดูสิ ยังไง ยังไงยายเหนื่อยไหม ไป เราจะไปดูกัน อันนี้ก็เป็นเอ่อ แผนกถางของเรานะครับ ถางในการเอ่อ ทำทางให้เราเข้าไปนะครับเขาจะไปสำรวจก่อนนะครับผู้หญิงคนนี้เขาจะไปเซอร์เวย์ดูว่าข้างในมีสัตว์มีพิษหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาเขาก็จะเป็นคนรับคนแรกนะครับแล้วผมก็จะวิ่งหนี นี่นะก็เข้ามาก็เจอเลยนะครับหน่อ แล้วก็มีพวกยุงด้วยนะครับ ตรงนั้นก็มีอีกนะครับ หนึ่งหน่อ แล้วก็จะไปดูข้างใน
ยับยับเกมทับเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ไปเสียมือทับยับ
สับยากเหรอเดี๋ยวจัดการให้ ครับอันนี้ก็จะเป็น เออ หน่อกอที่ สาม กอที่สาม ก็เดี๋ยวผมกับยายจะไปดูตรงนู้นนี่จะมีอยู่อีกกอนึงเป็นกอสุดท้ายนะ มาดูว่ามันได้เท่าไหร่กอที่สาม นี่นะ ก็เหนื่อยมากไอ้กอที่สามเนี่ยบางบางทีอ่ะมันมีบางช่วงที่ผมเข้าไปไม่ถึงแล้วก็ถ่ายคลิปไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะ ครับนี่ก็เป็น เออ กอ ที่สี่กอสุดท้ายนะเราจะเข้าไปดู ตอนนี้ <laughs> กลัวยายโดน งูฉกบ้าง นะ นี่ก็จะเป็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับของทางอุตรดิตถ์นะ เราจะพายายเข้าไปดู
นี่มีน้องอ่ะ
ไหน
โอ้ย
โอ้ ครับเมื่อกี้นี้ที่กล้องสั่นก็คือผมล้มตรงนี้นะเนี่ยเป็นรอยลื่นเลยโอ้ดู ดูตูด ดูตูด นี่ เปื้อนเลย อ่า ต้องระวังนะครับหน้าฝนอย่างนี้ อ่ะนะครับ <laughs> ตอนนี้ เราก็ทำเสร็จแล้วไหนยายรอยใครล้ม
เนี่ย
รอยใครล้มนะ ฮะ โอ้ยายระวังลื่นนะอย่าถือมีดด้วยมันอันตรายนะ อ่าครับเราก็ ขุดไอ้กอนี้เสร็จละเราจะขึ้นไปบนบ้านละ นี่ฮะ นี่ก็คือภาพรวมของหน่อไม้ทั้งหมดนะครับอันนี้มันกองรวมกันเยอะมากเลยนะ เราจะทำการ แบกกับยายนะครับขึ้นไป ข้างบนบ้านนู้นนะครับคนกี่เที่ยวเนี่ยยาย
เราเที่ยวหมดไหม
หมดเปล่า อ่ะ
มาเอาก็มาอย่าไป
ไปเริ่ม
ก็เก็บไปก็เก็บ
<laughs> เอายายไม่แบกเองเหรอ
บ้ายาอ่อนเนอะ
<laughs> เก็บหน่อไม้กัน นี่นะครับ เราก็ได้ ทำการ แบกขึ้นไปแล้วนะข้างบนบ้านนู่นนะรอบนึง นี่ก็คือรอบสุดท้ายคือเอาไปหมดเลยนะ เป็นไงยาย
อะไรเอ่ยก็
ฮะ เป็นไงยาย
ไม้อะไรไม้น้อย
ไม่วันนี้ได้ไผ่รู้สึกไงได้หน่อไม้แล้ว
อืมไปเถอะ
รู้สึกดีไหม
เออ
เออยายรู้สึกดีแต่ผมรู้สึกหนักนะ
อะไรวะ
โอ้ยแล้วดูดินแบบ หล่มมากตอนนี้มีแต่ขี้โคลน หน่อไม้ก็หนักอยู่แล้วโอ้ยไม่ไหว ต้องได้เต็มๆนะเนี่ยต้องได้สวัสดิการด้วยมาทำอย่างเงี้ย เฮ้ยเหนื่อย นะครับก็ วันนี้ขอจบคลิปการเอาหน่อไม้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ปิดไงวะ